ดูดูดู มันไม่ใช่ที่เล่น มันไม่ใช่ที่เล่น โอ้ย ห้องน้ำตา ห้องน้ำตา ออกมาลูก ออกมาเร็ว ออกมา ออกมา อืม เอาห้องน้ำไปล้าง เอาห้องน้ำไปล้าง หนูก็ไปเล่น ดูดู ดู เอาหาทางออก หาทางออกดิ อืม เข้ายังไง เข้ายังไง หาทางออก หาทางออกเร็ว ดูดู อืม อ้าว ออกได้อะ เอาออก เออ เอาออกไป เอามาเลือกกินนม จะกินแม่ไหน จะกินแม่ไหน มาเลือกกินเร็ว เร็ว มีตั้งสามแม่ เร็ว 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 จะกินแม่ไหน โอ้ย ไม่กิน ไม่กิน โอ้ย ไปอาบแดด ไปอาบแดดกับน้อง อืม นู่น เล่นกันละ เล่นกันละ เล่นกันแล้ว ได้เวลาเล่นกันแล้ว ไม่นิ่งแล้วเนี่ย ไม่นิ่งแล้ว วิ่งเข้าป่ากันแล้ว ดื้อกันแล้ว จ๊ะเอ๋ วิ่ง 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 อืม อืม วันนี้อยู่หนุนตัก อยากหนุนตัก อยากหนุนตัก อยากลงเล่นข้างล่างเหรอ ดูดูดูหน้านะ ดูหน้า ดูหน้าหนูสิ ดูหน้าหนูสิเนี่ย หนูเพิ่งอาบน้ำเสร็จค่ะ หนูเพิ่งอาบน้ำเสร็จ หนูเพิ่งอาบน้ำเสร็จ หลา หลา หืม หืม อืม อืม ดูดูดูเด็กๆเล่นกัน ดูเด็กๆเล่นกัน อ่า เด็กๆเล่นกัน อืม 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 ไปไหน อืม เอาไปเล่นหาง ไปเล่นหางอีก อืม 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 ดูความวุ่นวาย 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 อืม อืม เอาไปอีกแล้ว อีกแล้ว อืม